สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ สามสิบ สิงหาคมใกล้เข้าสู่บรรยากาศของโปรโมชั่นใกล้เข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้กับ สอง วันสุดท้ายใครที่จะสั่งจองรีบสั่งจองก่อนที่ราคาจะมีการขยับเขยื้อนขึ้นไปกับลำโพง ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานสลักชุดแขนโรงงานนะครับ ลูกยางกันกลิ้งหูจับเหล็ก ไม้อัด ยี่สิบ มิลเพจหลบฝนเนี่ยแล้วรอใส่เพจเพิ่งทำสีเสร็จใหม่ๆอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งล็อตนะวันนี้ สีระเบิดที่เราใช้วันนี้บอกเลยว่าอ่าอัดหนาๆแน่นๆนะวันนี้ วันนี้เตรียมส่งมอบอีกนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบแปด ใบ นะวันนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองทั้งตู้เปล่าแล้วก็ตู้พร้อมดอกนะฮะกับ สิบสอง นิ้วโปรดีทีเด็ดยามเช้านะสามสิบ สิงหาคมพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันสุดท้ายแล้วท่านที่จะสั่งจองรีบสั่งจองก่อนที่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นต่างๆนะครับวันนี้นี่นะฮะ เตรียมส่งมอบทุกวันนะครับยามเช้าๆวันนี้ประมาณ เก้านาฬิกาเกือบ สามสิบ นาทีนะครับวันนี้ ทีดีหนึ่งยังขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงในประกอบเร่งส่งมอบสำหรับลูกค้าที่สั่งจองไม่ว่าจะเป็นตู้ เจ บิน ตู้ลำโพง พี เอส สิบห้า นิ้ว แล้วก็ตู้ ที ดี หนึ่ง นี่วันนี้ครับ ห้าสิบแปดกับหกสิบ ใบ นะครับยามเช้าวันจันทร์รันกันอีกหนึ่งรอบนะครับนี่อาจารย์เอกก็กำลังเตรียมประกอบนี่นะครับ นี่ครับเตรียมประกอบวันนี้อีกเยอะแล้ววันนี้ห้าสิบกว่าใบห้าสิบแปดใบนะครับขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าที่ร้านนะครับนี่นะครับไม้อัดยี่สิบมิลมาดูเนื้อสีที่ใช้โอ้โหพ่นยังกับ นี่ครับดูครับการพ่นสีนี่อัดให้แน่นเลยครับอัดสีให้เต็มๆเลยตัวนี้ ไม่ต้องประหยัดสีด้วยอาจารย์เอก
ครับผม
อัดให้แน่นตัวนี้ ชุดแขนโรงงานสลักโรงงานนะครับผมมีเป็นเพจหลบฝนตัวนี้ครับเพจหลบฝนเนี่ยชุดแขนโรงงานสลักโรงงานเป็นสลักลูกปืนเนี่ยใส่เข้าไปในสลักลูกปืน นี่นะครับชุดแขนโรงงานไม้อัดยี่สิบมิล นี่ครับตรงหูจับข้างๆนี่หูจับเหล็กตัวนี้ พิเศษหน่อยลูกค้าสั่งจองเพิ่มเติมเป็นใส่ฟิลเตอร์ไหมอาจารย์เอกตัวนี้
ครับผมใส่
โอ้ตัวนี้ใส่ฟิลเตอร์ก็สวยอีกหนึ่งแบบนึงครับใส่ฟิลเตอร์ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ บาทนะใส่ฟิลเตอร์นะครับแล้วแต่ขนาดความหนาความบางที่ลูกค้าจะใส่ตัวนี้ครับนี่นะฮะขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงแล้วก็เซตนี้ครับสองคูณสองเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งเซตนะครับยามเช้าๆวันนี้ นี่อาจารย์บิวก็กำลังประกอบตัวนี้ตู้อะไรครับนี่ครับนี่
เจบินสิบห้าครับ
เป็นเจบินสิบห้านิ้วตัวนี้เนาะ
กับทีดี
หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่นะราคา
พันเก้าร้อยห้าสิบ
พันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะสิบห้านิ้วเจบินตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม้อัดยี่สิบมิลตัวนี้ลูกยางกันกลิ้งเนี่ย
ครับ
ใส่ข้างบน
ใส่พร้อมกับ ที ดี หนึ่งครับ
พร้อมทีดีหนึ่งมันเป็นเซตอะไรมานี่นี่ไปพร้อมกับทีดีหนึ่งกับนี่เป็นสองคูณสองตัวนี้ครับ
ครับ สองคูณสองครับ
เป็นสองคูณสองนี้ลูกค้าสั่งพิเศษ
ใส่ฟิลเตอร์ครับ
โอ้ใส่ฟิลเตอร์อีกแล้วโอ้โหสวยแล้วตัวนี้ สวยแล้วก็สะดุดตาบอกเลยว่าเนื้อสีนี่เราไม่ประหยัดนะครับเนื้อสีนี่อัดให้แน่นนะเนื้อสี นี่ครับเตรียมส่งมอบฝั่งนี้ก็เป็นสิบแปดนิ้วนะครับเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งเซตนะครับนี่เป็นตู้สิบแปดนิ้ว นะครับสิบแปดนิ้วสองคูณสองโปรโมชั่น สามหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้น่าจะใส่ตะแกรงหรือเปล่าตัวนี้
ทำความสะอาดเฉยๆครับ
ทำความสะอาดเนาะโอ้โหทำความสะอาดแล้วก็ เตรียมประกอบส่งเลยเนาะเช็คทำความสะอาดแล้วก็สองคูณสองชุดนี้นะครับกำลังประกอบอาจารย์เอกก็กำลังประกอบเตรียม ใส่อุปกรณ์เครื่องเสียงครับด้านในสตูดิโอครับประกอบเสร็จแล้วก็มาลองด้านในครับลองเสียงด้านในลองระบบเสียงด้านในประกอบเสร็จก็จะมาที่ด้านในนี้นี่กำลังเตรียมระบบแบบนี้ ลองระบบเสียงอุปกรณ์ต่างๆชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วก็แปดคูณแปดครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองแล้วก็อุดหนุนนะครับมาที่ร้านก็ให้เย็นฉ่ำชื่นใจนะครับกับแอร์เย็นๆครับมาที่นี่มีกาแฟดีคอฟฟี่ช็อปร้านอาหารโปรดีทีเด็ดวันนี้ให้ลูกค้าได้รับชมแล้วก็ได้รับชิมชอบกันต่างๆนะวันนี้และอีกไม่นานเราจะมีหมูยอครับหมูยอมาขายของฝากของดีทีเด็ดเมืองอุบลสำหรับหมูยอนะครับสำหรับลูกค้าซื้อเป็นของฝากไม่ว่าซื้อเป็นของต้อนนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับหมูยออุบลราชธานีถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าต้นตำรับของหมูยอที่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยแล้วก็เป็นหมูยอที่สร้างสถิติโลกช่วงนั้นนะผมได้นำเครื่องเสียงและอุปกรณ์ต่างๆไปช่วงหมูยอใหญ่ที่สุดในโลกครับอยู่ที่อุบลราชธานีน่าจะประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนะฮะกับหมูยอใหญ่ที่สุดในโลกโอ้วันนั้น หั่น หั่นกันกินแบบ ชิ้นเดียวอิ่มทั้งหลายวันเลยนะวันนั้นกับหมูยอใหญ่ที่สุดในโลกนะ แล้วก็ยาวที่สุดในโลกอ่าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ นี่ครับรันกันแต่เช้าชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดโปรโมชั่นพิเศษมากมายให้ได้ชมกันนะครับสินค้ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับสลับสับเปลี่ยนกันวันนี้นะครับมือหนึ่งเข้ามามือสองเร่งส่งมอบนะครับแล้วเป็นตู้ออเดอร์หก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทไม่อัดยี่สิบมิลตัวนี้ครับอัดกันแน่นๆเลยตัวนี้ฮะนี่เต็มสูตรเลยครับนี่ลึกเจ็ดสิบเซนติเมตร ลึกเกือบเท่าสิบแปดนิ้วเลยครับนี่ ขนาดของออเดอร์หก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเจวินก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม่อัดยี่สิบมิล สิบห้ามิลเราไม่ค่อยได้ทำนะครับถ้าเป็นตู้ sub bass เพราะว่าเสียงมันจะเปราะบางหน่อยการซับเสียงก็จะไม่สู้ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับเคยทำมาแล้วครับสิบห้ามิลสิบห้ามิลครับแต่ไม่ค่อย มันมันไม่ค่อย ได้เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ทำตัวนี้นะครับก็เลยทำเป็นสิบแปดทำเป็นสิบแปดนิ้วแล้วก็เป็นไม้อัดยี่สิบมิลแทน ตัวนี้ก็ไม้อัดยี่สิบมิลครับตู้ sub bass เทอร์โบ จัดโปรโมชั่นตอนนี้นะครับขยับไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขอบเหล็กตะแกรงเหล็กแล้วไม้อัดยี่สิบมิลตัวนี้ตู้ sub bass เทอร์โบสิบห้านิ้วตัวนี้ครับนะราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขยับราคาขึ้นไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ก็รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น ที ดี หนึ่ง ที่ลูกค้าสั่งจองแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับตู้ลำโพงรุ่น ที ดี หนึ่ง นะครับถือว่าสั่งจองเยอะแล้วก็ขายดิบขายดีช่วงนี้ก็ได้รับความเมตตาจากลูกค้านะครับถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ขายนะครับถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนเราก็ไม่ได้ขายก็ต้องขอบคุณจากใจด้วยนะครับที่ลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านนะครับทุกวันครับบรรยากาศยามเช้าวันนี้สามสิบสิงหาคม ช่วงเช้าเช้าก็รันงานกันต่อนี่นะครับนี่ ที ดี หนึ่ง เป็นรุ่นที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนี่ทยอยประกอบ ใส่ดอกใส่อะไรเข้าไปตัวนี้ครับนี่นะ ชุด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นแหลมยูนิตคอม สี่สี่ นะครับดอกลำโพงเป็นรุ่น สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ network ในตัวมาดูปากเสียงแหลมที่เราใส่ครับโอ้โหดูดูปากครับให้ดูปากก่อน หนาเกือบหนึ่งเซนนะตัวนี้ครับนี่นี่ครับดูความหนาของปาก เราไม่ได้ใช้ว่าอ่าใส่ราคาถูกลงไปแล้วเอาปากเสียงแหลมบางๆใส่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับนี่ เราใส่ปากเสียงแหลมตัวหนาแล้วนี่ครับ แปดนิ้วครึ่งตัวนี้ปากตัวหนา ดูครับหนาเกือบหนึ่งเซนนะครับนี่ ปกติปากเสียงแหลมก็ประมาณ สองสามมิลนะแต่ตัวนี้เราใช้เป็นหนึ่งเซนนะ หนามากครับหนามากปากเนี่ย นี่ครับปากหนามาก นี่นะครับเพื่อให้ความทนทานไม่เพื่อไม่ให้คอมันหักตัวนี้ครับ ก็เลยต้องใช้ปากหนาหน่อยตัวนี้ครับนี่นะฮะ ดูครับนี่ดูดูปากครับตัวนี้ เอามาดูนี่อ่ะ เดี๋ยวไปอัดยี่สิบมิลครับนี่ยี่สิบมิล นี่ครับนี่ แสดงว่าตัวนี้ ก็ ปากสิบมิลพอไม่อัดยี่สิบมิลก็นี่ครับนี่นะครับ ผู้แสดงว่าปากหนามากครับนี่เอาโอเคนะครับเพื่อให้ได้เสียงและความทนทานของปากเสียงแหลมด้วยนี่ครับ ราคาถูกแต่ว่าเราอัดคุณภาพเข้าไปให้เตรียมดูครับดูเนื้อสีครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อสีครับนี่ สีที่เราพ่นกันครับนี่คือเคลือบให้มันหนาที่สุดครับนี่เคลือบเนื้อสี นี่ให้สีมันหนาที่สุด เพื่อให้ไม้ทนทานยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับลูกยางกันกิ้งครับ หูจับเหล็กตัวนี้ครับ นี่เราใส่ลูกยางเวลาแพ็คส่งเนี่ยเอาลูกยางเอายางมารัดตรงนี้เพื่อไม่ให้มันแตกเวลาขนส่งตัวนี้ครับ สลักชุดแขนโรงงานครับชุดแขนโรงงาน เอาก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับตู้พร้อมดอก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรุ่น ที ดี หนึ่ง ส่วนโปรโมชั่นตู้ พร้อมกับ อาเพจหลบฝน สี่ใบอย่างนี้แถมเพจหลบฝนให้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทโปรโมชั่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับนี่นะครับสี่ใบ นี่นะครับสี่ใบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแถมเฟรมแขนให้นะครับ นะครับสี่ใบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแถมเฟรมแขนให้ตัวนี้ ดูครับดูเนื้อสีที่ใช้ครับครับ ดูเนื้อสีไม่ต้องประหยัดกันนะครับสีก็พ่นให้ ได้เนื้อที่เคลือบที่คุณภาพเลยนะครับนี่นะฮะ ตะแกรงปั๊มชุดแขนโรงงานนะขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าที่ร้านนะครับโปรดีทีเด็ดยามเช้าสามสิบสิงหาคมที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ